ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำ Toyota Vigo Cab ให้ชมนะคะ Toyota Vigo คันนี้ก็เป็นรถยนต์ปี ศูนย์ห้า ค่ะ รถมือเดียวนะคะทุกท่าน สองพันห้าร้อย ซีซี เดิมโรงงานเลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ รถพร้อมใช้งาน เลขไมล์แท้ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักค่ะทุกท่าน หมายเลขคันก็ยังอยู่กันครบๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยพร้อมใช้สภาพแบบเดิมๆนะคะ ขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้งานได้เลย สนใจนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ
แต่เข้าใจ
แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นแรง support ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ